สตอนี่ปลูกในบ้านปื้มนี่บอกครับเนี่ย อันนี้แก่เต็มที่เลยเลยเนาะเพิ่งเริ่มเตรียมบ่เนี่ย ถอดมืออื่น อันนี้หอม คุยกันทั้งหมด
เรามากินอะไรดี
คนคนเราอ่ะชอบวัด เพราะว่ามัดเพราะว่าวัด
คนเราชอบเอาหัวเต่า
ยังรถรถเข้าไปทางในได้บ่นี่
คนน้องเอ็น ถ้าน้องเอ็นน่ะน้องเอ็นอยากเป็นมาสคอต
ติดสติ๊กเกอร์ครับอันอันอันนี้ก้อนเลยพัดขอก้อนค่ะ
ใช่ไหม
ลงบ่ลงไปตรวจลงไป
มาสคอตน่ะ
ใครลงบ่ลงบ่
ลงบ่
ชนะแล้วเจ๊ ค่ะ ว่าคนข้างหลังค่ะ
ฮะ
ข้างหลังนี่ว่าค่ะ
บ่มีครับบ่มี
โอ้ยเอาใจค่ะ ก็เต็มบ่ได้
เออ
จริงเราเคย เราเคยให้อาหารปลาแล้ว
การ
ใช่
ใช่ไหมทุกคน
ใช่
เดี๋ยวหาหมองจอดรถก่อน
ให้กี่โมงอ่ะ
ฮะ
เอ๊ กินอะไรดี
ใส่
ไอ้หยอกหยอก
มีแต่คนมาต่อแถวกินน้ำปั่น
ก็ต่อแถวอย่าง
โอ้โห
รับของบ่
น้ำปั่นฟรีด้วยนะ
ใช่
เอ๊ะ
ลงได้ยังวะ
ดัง
พระเจ้ากำลังเข่าแถวเอาเหี่ยงโบนี่ลงท่านเดี๋ยวลงไปรับน้องพระเจ้า พระเจ้าแจกหยังอ๋อไข่ข้าวสาร เจ้าเข่าแถว โอ้แถวยาวเหยียดเลย <laughs> ใส่ละหอดใส่ละปลายแถว เข่าแถว
กินอะไร มีอะไรกินไหม
ส่วนคน อะไรอ่ะ
ลูกชิ้นอ่ะ
แม่งอย่างนี้
อยากกินลูกชิ้น
ข้อปลา อ่า
ลูกชิ้นไม่มีเลย
นี่ลงทานงานกฐินบ้านเปิ่มครับวัดป้าบ้านเปิ่มครับ นี่กำลังทอดลูกชิ้น
เหยียบน้ำ
ต่อแถวต่อแถว
ห่วย เอาน้ำเปล่าไหน
ไม่ต้องกินหรอก กินอะไร
เอาขนมแบบนั้นมันอร่อยนะ
กำลังตั้งโต๊ะ เป็นโรงทานนะครับ เพื่อจะเลี้ยงแขกคนที่มาในงาน มาในงานในบุญกฐินวัดป่าบ้านปลื้มนะครับ กำลังตั้งโต๊ะ
ยังไม่ค่อยกิน กินแล้วนะ
ไหน
กำลังตำอันนี้คือที่แมนตำกล้วย
มันยังไม่มา
ตำกล้วย อันนี้ตำยังครับนี่ตำบักนาว อ๋อท่านไม่มีบักฮง กำลังตั้ง อ๋อครับ
อันนี้
ครับขอบคุณครับ กล้าลองพูดที่ไมค์เข้าป่ะ ลองพูดไมค์ กำลังตั้งเดี๋ยวไปเอาโทรศัพท์มา
เอ็ด
กำลังเข่าแถวต่อแถว อาจารย์แจกข้าวสาร แจกไข่ ต่อแถวเข้าแถว
วันนี้หนอนน้ำอุ่นเจอสอง ล่าสุดระวังด้วย เว้นระยะห่างให้ด้วย อย่าให้มาถึงมันปื้ม แจกหยังแจกหยังคือแจกไว้แท้
อันนี้เพิ่นมาจากบ้านใดนี่
เว้นระยะแจกในเด้อ
อ๋ออยู่บ้านเพิ่มบ่
พวกคนมาซื้อบ่ได้ของแจกได้
อันนี้แจกไข่แจกข้าวสารเนาะ
ใช่แจกเป็นระยะด้วย แจกยาเลยก็คือได้อยู่แต่กลุ่มเดียว
ทิ้งระยะห่างคนละคืบบ่
ใช่เว้นระยะห่างขี่รถแหย่กันมาน่ะลงรถกันหมดเลย
เนี่ย คนละคืบอ่ะ
กินเขาก็แน่แม่
อ่า
กินได้ มีแต่ปลา
นั่งตรงนี้
ลงทานงานบุญกฐินบ้านเพิ่มครับ อ่าบ้านเพิ่มบ้านเพิ่ม <laughs> ก็จะแจกไข่แจกข้าวสารครับ ต่อแถวทิ้งระยะห่างเลยเด้อครับเด้อคนละคืบคนละคืบ <laughs> ห่างคนละคืบนี่เด้อครับ
มา มา
<laughs> เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศทั่วๆงานครับ
ก็ยังไม่ตั้งเลยของเขาตั้งประมาณ
ไปไหน
วันนี้พอกันวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสิบห้านาที ใครไปเบิ่งปลาหรอบ่
ใช่ครับ
ไปดูปลายังให้อาหารปลาไปซื้ออาหารปลาไป
ได้เลยครับ
ไปซื้ออาหารปลาให้ปลาเลี้ยงปลาก่อน ไหนตรงไหน
ทางนี้ทางนี้
บริเวณสระน้ำอยู่ภายในวัดป่าบ้านเปิมครับ
เดี๋ยว
อันนี้เดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้ปลา นะครับ
นี่กระปุกเป้
ปลามีแต่ตัวใหญ่เขาต้องใช้เหรียญไหม
ใช้ค่ะ
แล้วไปหาที่ไหนเหรียญนะ
มี
ฮะเหรียญเขามีให้แลกไหม
ไม่รู้ค่ะ
เดี๋ยวไปหาไปหาแลกเงิน เนี่ยไปไปไปหาแลกเงินที่ไหนอ่ะ หืม เอาใบหยอดแบงค์หยอดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ ไม่ติด
อ๋อมันต้องเหรียญนี่เหรียญห้าบาทสิบบาทใช่ไหม ไปแลกที่ไหนไปแลกตามแม่ค้าไป
นี่เลย
อันนี้ไปหาแลกตังค์ เอาเหรียญสิบสองเหรียญ
ด้านล่าง
ไป
ตรงที่ให้อาหารปลาแล้วนะ
อืม
เพราะว่ามันมีปลาอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวกด เดี๋ยวกดเอาหัวอาหารก่อน เดี๋ยวให้นิว
นั่งรอ
ไปหาแลกตังเหรียญก่อน
ปลารู้สึกหิว
นี่คือปลาครับ
อีก
ไม่ว่ามันจริงเหรอฮะฮะ
บริเวณสระ ในวัดป่าบ้านเปิ่มครับ
ไปหาตาหนู
เมื่อนี้
แป๊บเดียวไปหาตาหนูอ่ะ
จัดงานบุญกฐินนะครับ
ใช่
พระเจ้าจัดโต๊ะเลี้ยง นะครับ อือหือ
เวลา
ไม่มีใครมีเลย
ให้เราดูแลอาหารปลา
หยอดเงินไปอาหารไม่ออก <laughs> ไม่ดู
ให้ล่ะกรรมการหากรรมการเดี๋ยวไปหากรรมการไหน ไหนตังเนียวน้องเนียวเอาตังมาเดี๋ยวไปหาแลก
มาเดี๋ยว
เดี๋ยวไปบอกกรรมการมาเติม ใช้อันผู้ได้ รับผิดชอบเรื่องตู้อาหารป่าครับ
โม่จ้ะ เอ๊ะอีกแล้ว ตรงนี้ปัดแถวไอ้แน่แป๊บนึงตรงนี้ปัดแถวไอ้แน่แป๊บนึงปัดไปพุ่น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  ปัดไปพุ่นเดี๋ยวรถเขาแล้ว มาปัดแถวไปพุ่นให้แน่แป๊บนึงปัดแถวไปพุ่นปัดแถวไปพุ่น มามา
เกือบตาย ตายหนูล่ะ
ใครใครเป็นผู้ดูแลตู้อาหารป่า
บ่หูค่ะ
บ่บ่บ่มีได้ไปกดหยอดเงินบ่มีอาหาร
บ่บ่มีก็บ่ต้องหยอด
เออ ผู้ลางคนหยอดเหรียญไปบ่มีอาหารออกมามันเบิดบ่
เอาไป ลองไม่การ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ่ได้เลี้ยงดอกกันนะอาหารหมดว่าซั่น
ไม่ ยังไงบ้าง
เอาไปข้างล่าง
อันนี้ทำอะไรเนี่ย อ๋อต่อคิว กล้าในแม่ละกล้า สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้คัดเลือกวัดปลื้มพัฒนาสาขาที่ ยี่สิบเก้า แห่งวัด หนอง ป่าพง ตำบลโคกมะม่วงอำเภอประคำจังหวัดบุรีรัมย์เป็น อุทยานการศึกษาในวัดประจำ ปี หกสี่นะครับ คือบริเวณกองกฐินนะครับ อันนี้เจ้าคณะกรรมการกำลังเตรียมนะครับ สตอนี่ปลูกปลูกอยู่ในบ้านปื้มนี่บอกครับเนี่ยอ่า มันคือหน่วยงานกว่าภาคใต้มันตัวนี้เนาะเห็นป่ะ อันนี้แก่เต็มที่เลยเลยเนาะ อ๋อ เข้าเจ้ายังมีขายอยู่บ่ตอนนี้อยู่ป่าใด ให้เขาอยู่ใส่
อยู่ทั้งดินแดงผลก็มีเขาปลูกอยู่น้ำบ้านก็มีน้ำสวน
อืมนี่หาซื้อไปกินเนี่ยสนุก <laughs> หมักใจบักขาม อันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเตรียมบ่เนี่ย
ครับ
เมื่อเมื่อเมื่อใดเมื่อ งานแท่ ทอดกฐินแท่ มื้ออื่น อ๋อ
ทอดมืออื่น
ทอดมื้ออื่น อันนี้หอม กองกฐิน อ๋อ อ๋อ
ฟังเทศมืออื่นก็ทอด
อ๋อครับ
บ้านนี้เฮ็ดจังซั่น
อ๋อ
บ่มีเจ้าภาพ
ครับ <laughs> จะพาเปิดบ้านเนาะ มือนี้มือโฮม งานกฐินวัดป่าพงบ้านปื้ม มืออื่นเป็นมือทอดครับ วันที่หกเป็นมือทอด ค่ะ น้องหนึ่ง น้องหนึ่ง โรงทานวันนี้เขาไม่ได้ใช้เงิน ต่อคิวเอา มันไม่มีไปกดแล้วมันไม่มีอาหารหมดมันหมด ไปกดมาแล้ว
ยังไม่หมด
ไปดูมาเมื่อกี้ยังไม่หมดได้ยังไงไปกดว่าเนี่ยให้นิวถามนิวดู
หมดแล้ว
อ่าในตู้มันหยอดเงินมัน
ของเรามาเร็วเกินไป
อาหารมันไม่มี
เขากำลังทำอาหารอยู่
ไหนอันนี้
พี่นิวจ้า พี่นิวกินเยอะแล้ว
อะไร ไม่
เดี๋ยวไปเบิ่งโรงทาน พระเจ้ามีอย่างกิน อ่าต่อแถวต่อแถว ยังตามสมเนี่ย อ่าต่อแถวต่อแถวสิ่งระยะห่างคนละคืบคนละคืบ เออ เบิ่ง <laughs> อันนี้โรงทานตำบักหุ่ง เข้าแถว
อะไร
อันนี้ตำยังไงตำกล้วยวะเนี่ย โอ้ <laughs> ต่อแถววะนี่เลยเขาต่อแถววะนี่ มาเด้อนี่โอ้คนแรกเด้อนี่คนแรก <laughs> ตำกล้วย อันนี้ก็ตำหง อ่า ต่อแถวทิ้งระยะห่างคนละคืบคนละคืบ <laughs> บ่ต้องถึงเมตรดอกคนละคืบก็พอ
เอา ไม่ใช่กัน
ตรงทางนี่เป็นลูกชิ้นครับ
เอ๊ะมันยังเห็นหาย
น้องนิวรอรอคิวอะไร หาดูเต่าฝั่งนู้นไปเดินไปเดินก่อน เดินไปก่อน หาเบิ่งเต่ากัน ฟ้าบักตัว จำหง ก้า ไปฝั่งโน้นก็ได้ไป เดินอ้อมไปฝั่งโน้นไหนรองเท้า
นี่
แจกได้หรือยังผมมาเป็นคนแรกเลยนี่
ค่ะเอาตัวไหนค่ะคนแรกเพราะว่าอันนู้น นู้นว่าท่านในอันเปิดซิ
ขอบคุณครับ มาลงทาน งานบุญกฐินวัดป่าบ้านปลื้มครับ ต่อแถวต่อแถวทิ้งระยะห่างหน่อย
หลอดนั่งอยู่นี่หายเลยว่ะ หลอดอยู่นี่หายนะ เดี๋ยวหลอดอยู่นี่ลอย
เย็บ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  <laughs> บ่มีระยะห่างเลยกล้าได้กับเพื่อนว่า เข้าไปหยิบเอาไม่ไม่เข้าไปหยิบ เป็นระยะห่างหน่อย คนละอันคนละชิ้นคนละชิ้นกล้ากล้า เอาเอาคนละชิ้นถอยออก
รอรอ อ้าวง่ายกวนเปล่าใจเปล่ากลับเจ้า ไปจะพากันไปกล้วยทอดเด้อบัดนี้
ใช่ล่ะ โอ้
มันนี่ซุกมันนี่ซุก
กล้วยทอด แต่ยังบ่ได้ทอด อันนั้นมันบ่ครับ
มันก็กล้วยนี่เด้ไปเลย
นี่เดี๋ยวกำลังทอดอยู่
โอ้ย
อันนี้ลงท่าน
จ้ะ
รอตำกล้วย ใช่ล่ะ เพิ่นเอาก่อน ครับ ตำหลายปานนี้เฮ็ดจังได๋สิกินเหลือนี่ <laughs> เห็นบ่ อันนี้อันนี้เพิ่นหน่วยหยังนี่ มันส้มบ่
หวาน
หวานบ่
ชิมค่ะ
แม่ แม่นบ่
หวาน แต่ก็ตัวได้ที่ล่ะ
นะ จักห่อแหน่เห็นว่าก็ได้
นั่นนี่กำลังเลว
<laughs> ได้แล้วได้แล้วมา อ่าขอบคุณครับ
แจกคำคำ
อันนี้ น้ำบ่เนี่ย อันนี้ขนม อะไรเข้าเข้าแถวอีกเหรอ เข้าแถวอีกเหรอ อย่าเดี๋ยวมันจะโดน เออ ไปหน่อยไปหน่อยจ้า นี่ตามหมักอันกล้วย คนเนี่ย ก็ไปหาเดี๋ยวหมูเจ้าตัวนั้น อันนี้คือบริเวณ โรงทานในวัดป่าบ้านปลื้มครับ มื้อนี้วันศุกร์ที่ห้าเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านได้จัดงาน กฐินครับมื้อนี้เป็นมื้อโฮมครับ มื้ออื่นเป็นมื้อทอดนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ปิดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ